16 สารีปุตตสุตตนิเทศ อธิบายสารีปุตตสูตร ว่าด้วยพระสารีบุตรกล่าวสรรเสริญพระพุทธคุณ พระสารีบุตรเถระกล่าวอธิบายสารีปุตตสูตรดังต่อไปนี้ 190 ท่านพระสารีบุตรกล่าวดังนี้ พระศาสดา ผู้มีพระสุรเสียงไพเราะอย่างนี้ ได้เสด็จจากภพดุสิตมาเป็นพระคณาจารย์ ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าไม่เคยเห็น ทั้งไม่เคยได้ยินจากใครๆมาเลย คำว่าก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าไม่เคยเห็น อธิบายว่า ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นด้วยตานี้ ด้วยอัตภาพนี้เลย คือในการใด พระผู้มีพระภาคเสด็จออกพรรษาที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์ ณ โคนไม้ปริชัตตกะ ในภพดาวดึงส์อันหมู่เทวดาแวดล้อม เสด็จลงสู่สังกัสสนครทางบันไดแก้วมณีตรงกลาง ในการนั้น เว้นการเห็นครั้งนี้ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นในการก่อนเลย รวมความว่าก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าไม่เคยเห็น คำว่าดังนี้ ในคำว่าท่านพระสารีบุตรกล่าวดังนี้ เป็นบทสนธิ เป็นคำเชื่อมบท เป็นคำที่ทำบทให้บริบูรณ์ เป็นความสัมพันธ์แห่งอักษร เป็นความสละสลวยแห่งพยัญชนะ คำว่าดังนี้ นี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้าด้วยกัน คำว่าท่านเป็นคำกล่าวด้วยความรัก เป็นคำกล่าวโดยความเคารพ คำว่าท่านนี้เป็นคำกล่าวที่มีความเคารพและยำเกรง คำว่าพระสารีบุตร เป็นชื่อของพระเถระนั้น คือเป็นการกล่าวถึง การขนานนาม การบัญญัติ ชื่อที่เรียกกัน ชื่อการตั้งชื่อ ชื่อที่ตั้งให้ ภาษาพยัญชนะ ชื่อเรียกเฉพาะ รวมความว่าท่านพระสารีบุตรกล่าวดังนี้ คำว่าไม่ในคำว่าทั้งไม่เคยได้ยินจากใครๆมาเลยเป็นคำปฏิเสธ คำว่าทั้งเป็นบทสนธิ เป็นคำเชื่อมบท เป็นคำที่ทำบทให้บริบูรณ์ เป็นความสัมพันธ์แห่งอักษร เป็นความสละสลวยแห่งพยัญชนะ คำว่าทั้งนี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้าด้วยกัน คำว่าใครๆได้แก่ใครๆคือผู้เป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคฤหัสถ์บรรพชิตเทวดาหรือมนุษย์ รวมความว่า ทั้งไม่เคยได้ยินจากใครๆมาเลย